สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพ ราตรีนี้ช่างมืดมิด ดวงดาวก็ดูเหมือนจะหลบหน้าไปเสียหมด ยามค่ำคืนแบบนี้ ชวนให้นึกถึงเรื่องราวลี้ลับที่เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพูดถึง พลังงานบางอย่าง ที่มองไม่เห็น แต่สัมผัสได้ และบางครั้งก็มาพร้อมกับความน่าสะพรึงกลัว วันนี้กระผมมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับ หมอเอก บุรุษผู้ไม่เคยเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติ จนกระทั่งเขาต้องเผชิญหน้ากับปรากฏการณ์ที่ทำให้เขาต้องกลับมาทบทวนทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยรู้ เรื่องนี้เกิดขึ้นไม่ไกลจากบ้านเรานี่เองครับ ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ซึ่งปกตินั้นเงียบสงบ ผู้คนอยู่กันด้วยความเอื้ออาทร แต่แล้ววันหนึ่ง ความสงบสุขนั้นก็ถูกสั่นคลอน เมื่อมีข่าวลือแปลกๆดังกระฉ่อนไปทั่ว นำโดยนายมี ชายหนุ่มผู้ขยันขันแข็ง แต่ก็ขี้ขลาดตาขาวเป็นที่สุด เขาเล่าว่า คืนวันพระขึ้นสิบห้าค่ำที่ผ่านมา ขณะที่เขากำลังเดินกลับจากทุ่งนา ได้ยินเสียงคล้ายคนกำลังร้องไห้ดังแว่วมาจากป่าช้าท้ายวัด ตอนแรกนายมีก็คิดว่าหูฝาด แต่เสียงนั้นกลับดังชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ จนเขาอดใจไม่ไหว ต้องแอบเข้าไปดู ปรากฏว่า สิ่งที่เขาเห็นนั้นทำให้เลือดในกายแทบแข็งตัว เป็นเงาร่างเลือนรางสีขาว ยืนอยู่กลางหลุมฝังศพที่เพิ่งขุดใหม่ ลมเย็นเยือกก็พัดมาปะทะใบหน้า แม้จะมองไม่เห็นว่าเป็นใคร แต่ก็รู้สึกได้ถึงความเศร้าโศกที่แผ่ออกมาจนจับขั้วหัวใจ นายมีไม่รอช้า สับตีแตกกลับบ้านเล่าให้ชาวบ้านฟัง จนเกิดเป็นเรื่องเล่าลือปากต่อปากทำให้หลายคนอดขนลุกขนพองไม่ได้ ยายสายแม่เฒ่าประจำหมู่บ้านผู้เคร่งศาสนา ถึงกับเอ่ยปากว่า นี่คงเป็นผลจากกรรมเก่า ใครไปเบียดเบียนใครไว้ บัดนี้ถึงเวลาชำระคืนแล้ว แต่ในหมู่บ้านนั้นก็มีหมอเอก นายแพทย์หนุ่มผู้เพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่ เขาเป็นคนทันสมัย ไม่เชื่อเรื่องผีสางเทวดา คิดว่าทั้งหมดเป็นเพียงเรื่องหลอนที่เกิดจากจินตนาการของผู้คน เลยหัวเราะเยาะข่าวลือต่างๆนานา และประกาศจะพิสูจน์ให้เห็นว่า ไม่มีอะไรเหนือธรรมชาติอย่างที่ใครๆว่ากัน ทีนี้ เรื่องก็เริ่มบานปลาย เมื่อหลายวันต่อมา เหตุการณ์ประหลาดก็เริ่มเกิดขึ้นกับชาวบ้านคนอื่นๆบ้าง บางก็เห็นเงาดำๆวิ่งผ่านหน้าบ้าน บางก็ได้ยินเสียงกระซิบกระซาบเหมือนมีคนเรียกชื่อยามวิกาล แม้กระทั่งนายมีเองก็เริ่มฝันร้าย เห็นภาพหลอนติดตา รู้สึกเหมือนมีใครมานั่งทับอกยามนอน ยิ่งนับวันอาการก็ยิ่งหนักขึ้น จนชาวบ้านเริ่มอยู่ไม่เป็นสุข หมอเอกเห็นดังนั้น จึงตัดสินใจที่จะเข้าไปพิสูจน์ด้วยตัวเอง เขาเตรียมอุปกรณ์ต่างๆติดตัว ทั้งไฟฉาย กล้องถ่ายรูป และเครื่องบันทึกเสียง ตั้งใจจะไปเฝ้าดูที่ป่าช้าท้ายวัดในคืนวันพระครั้งต่อไป เมื่อถึงเวลานัด หมอเอกก็แอบเข้าไปซุ่มดูในพงหญ้าใกล้กับหลุมฝังศพที่นายมีกล่าวถึง คืนนั้นอากาศวังเวงยิ่งกว่าทุกคืน หมอกลงจัดจนมองเห็นได้ไม่ไกล ขณะที่หมอเอกกำลังจะถอดใจ ความเงียบก็พลันถูกทำลายด้วยเสียงร้องไห้แผ่วเบาที่ดังมาจากทิศทางของหลุมศพ หมอเอกรีบเงยหน้าขึ้นมอง ปรากฏว่าเห็นเงาร่างสีขาวนวลลอยเรี่ยพื้นกำลังก้มหน้าก้มตาอยู่ข้างหลุมศพนั้น เขารู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่เย็นเยียบ แผ่ซ่านไปทั่วบริเวณทำให้ขนหัวลุกชัน เขาพยายามตั้งสติยกกล้องขึ้นถ่าย แต่ภาพที่ปรากฏบนหน้าจอกลับมีแต่ความมืดมิด ไม่มีอะไรเลย แต่เสียงร้องไห้ก็ยังคงดังอยู่ หมอเอกตัดสินใจค่อยๆย่องเข้าไปใกล้ขึ้นอีก เมื่อเข้าไปใกล้พอที่จะมองเห็นใบหน้าของเงาร่างนั้นได้ เขาก็ต้องตกตะลึง เมื่อพบว่าสิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่ผีอย่างที่คิด แต่เป็นยายมี
ผู้หญิงวัยกลางคน ซึ่งเป็นแม่ของนายมีเอง เธอกำลังนั่งก้มหน้าก้มตาคร่ำครวญอยู่ข้างหลุมศพนั้น แต่ที่น่าสะพรึงกลัวกว่านั้นคือ หลุมศพนั้นกลับเป็นหลุมศพของนายหมื่น ชายหนุ่มจากหมู่บ้านข้างเคียงที่เสียชีวิตไปเมื่อไม่นานนี้ ด้วยอาการป่วยประหลาดที่ไม่มีใครทราบสาเหตุ และที่สำคัญที่สุด ยายมีนั้นมีศักดิ์เป็นอาของนายหมื่นผู้เสียชีวิตไปแล้ว หมอเอกได้ยินเสียงยายมีพึมพำออกมาเป็นคำๆว่า ลูกเอ๋ย แม่ขอโทษ แม่ไม่ได้ตั้งใจ ทำไมถึงต้องเป็นแบบนี้ จู่ๆ ยายมีก็เงยหน้าขึ้นมา ดวงตาแดงก่ำมองมาทางหมอเอก ราวกับจะสื่อสารอะไรบางอย่าง หมอเอกรู้สึกราวกับถูกกระแสไฟฟ้าช็อตเข้าที่กลางอก เขารีบถอยหลังออกมาอย่างรวดเร็ว และในที่สุดเขาก็ได้รู้ความจริงอันน่าเศร้า ยายมีนั้นแอบไปมีความสัมพันธ์กับนายหมื่นจนตั้งท้อง แต่ด้วยความกลัวว่าจะเสียชื่อเสียง และกลัวความผิดที่ทำกับหลานชาย เธอจึงพยายามหาวิธีทำแท้ง ซึ่งเป็นวิธีที่ไม่ถูกต้องและผิดธรรมชาติ จนทำให้นายหมื่น ซึ่งเป็นพ่อของเด็กในท้อง เสียใจและตรอมใจตายไปอีกคน และหลังจากนั้น ยายมีก็รู้สึกผิดบาปอย่างรุนแรง จนถึงขั้นเพี้ยนไปบ้าง และมักจะมานั่งคร่ำครวญอยู่ที่หลุมศพของหลานชายที่ตนเองเป็นต้นเหตุแห่งความตาย จนชาวบ้านเห็นเป็นเงาประหลาด และคิดว่าเป็นวิญญาณที่มาหลอกหลอน ในที่สุด พลังงานบางอย่าง
ที่หมอเอกสัมผัสได้นั้น ก็คือพลังงานแห่งความทุกโศก ความเสียใจ และผลกรรมที่มองไม่เห็นนั่นเอง เป็นเครื่องเตือนใจให้รู้ว่า การกระทำทุกอย่างย่อมส่งผล ไม่ว่าชาตินี้หรือชาติไหน ทำดีได้ดี ทำชั่วต้องรับผลของการกระทำเสมอ แม้บางครั้งผลนั้นจะมาช้า แต่มันก็ไม่เคยพลาดเลยครับ ขอให้เรื่องนี้เป็นคติสอนใจให้ทุกท่านในการดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท มีคุณธรรมและยึดมั่นในความถูกต้องนะครับ ขอให้พระคุ้มครองทุกท่านครับ